สนับสนุนโดย
เบแฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
คุณผู้ชมกำลังชม 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณออมโชติกาธิระกิตติกุลนะครับเจ้าของร้านย้อยหย่อยชื่อ น่าทานมากๆคือย้อยหย่อยทุกครั้งที่ผมพูดผมจะมีความรู้สึกว่ามันอร่อย คุณใช้เวลากี่ปีจากแบบสาวคนหนึ่งที่เป็นคนไทยไปทำงานแล้วกลายเป็นเชฟในโรงแรมนี้เขายอมรับคุณตรงนั้นใช้เวลากี่ปี
ก็ไม่ถึงปีค่ะประมาณไม่ประมาณ5-6 เดือนก็ เชฟก็ขยับให้ขึ้น
ทำงานหนักไหม
หนักมาก
หนักกี่ชั่วโมงต่อวัน
ขั้นต่ำๆเลย10 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
โหเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะเยอะมาก
10 ชั่วโมงต่อวันนะ
คือหนูอยู่ที่ออสเตรเลียหนูทำ3 job ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ก็ทำเชฟคาเฟ่ค่ะเชฟโรงแรมแล้วก็เชฟร้านอาหาร
ครับ แต่ที่โรงแรมเนี่ยบ่มเพาะคุณนะครับแต่ที่สร้างชื่อเสียงให้คุณที่ออสเตรเลียจริงๆคือคุณเป็นรังสรรค์ไอ้เจ้าขนมแพนเค้กนี่
ใช่ ใช่ค่ะ แพนเค้กใช่ค่ะ
ไอเดียมาจากไหน
ก็จริงๆแล้วไอเดีย ช่วงโควิดเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่แบบว่าตอนนั้นหนูก็ค่อนข้างลำบากมากๆเพราะว่า
อยู่ที่ออสเตรเลีย
อยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
แล้วคือ
โรงแรมปิดเนาะเหมือนเมืองไทยไหม
หนูไม่มีงานทำเลย
ก็คือโรงแรมปิด
ปิดทั้งเมือง
นักท่องเที่ยวก็เงียบเหมือนเมืองไทยแหละ
ไม่มี ล้างเลยค่ะ
โรงแรมที่เมืองไทยก็ล้างเหมือนกันน่ะ
ใช่ไม่มีคนเดินบนถนนเลย
ใช่ไหมฮะ แล้วคุณทำยังไง
หนูว่างๆหนู เอามือถือขึ้นมาดู ตอนนี้มือถือหมายถึงอัปเดตอาหารว่าเทรนด์โลกไปถึงไหนแล้วเปิดดูตลอดดูรายการอาหารดูรายการทีวีนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบ เอาเงินที่ตัวเองมีเหลือทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปทำอาหารที่เราคิดออกมาแล้วถ่ายรูปทำเป็น
อืม
portfolio ไว้
อืมอืม
ว่างๆเพราะหนูเป็นคนไม่ชอบอยู่อะไรแบบ
อืม ก่อนจะมาอยู่จุดนี้เนี่ยมันมีช่วงที่บอกว่าหนูลำบากมากไอ้ช่วงนั้นมันก็มีท้อๆไหมแบบหลายวันว่าแบบโอ้โหอะไรเนี่ยไม่มีอะไรทำเลยเราตกงาน
ท้อ ก็เป็นเดือนนะคะ เป็นเดือนเลย
อะไรเป็นเดือน
ใช่ก็ประมาณเกือบเดือนค่ะ
แล้วอะไรทำให้คุณคิดได้ว่าเฮ้ยคุณกลับมาดูแบบอะไรกองอาหารมาฝึกปรือดีกว่าแล้วเราแบบถ่าย portfolio เราเพื่อเดี๋ยวเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างอะไรทำให้คุณคิดได้ในท่อนนั้น
อืม จริง จริงๆก่อนหน้านั้นน่ะหนูก็เป็นคนชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วถ้าหนูว่างหนูก็ดู
ครับ
แต่ทีเนี้ยไม่มีเวลาทำ
เพราะเราทำงาน3
พอ
job ไงเมื่อสักครู่นี้
ใช่ พอมีเวลาทำปุ๊บแล้วก็เอ้ยเราน่าจะเอาเวลาเนี้ยลองมาทำแล้วถ่ายรูปดูแล้วทำเป็น portfolio
อ่า
แล้วหนูก็เลยหลังจากนั้นพอเริ่มมีร้านเปิดรับสมัครหนูก็ส่ง port ไป
อืม
แล้วก็มีร้านที่เรียกหนูไปคุย
ครับ
พอหนูแค่แบบว่ายื่น port ของหนูเฉยๆกับรูปที่หนูถ่ายช่วงโควิดอะค่ะเขารับหนูเลย
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็อยู่ๆหนูก็กลายเป็น
อืม
head chef
ที่คาเฟ่ที่นี่
ใช่
ก็คือร้านที่ทำขนม
แพนเค้กค่ะ
แล้วเห็นบอกต่อแถวยาว
ใช่ค่ะหนู
ภูมิใจไหมวันที่แบบ
ภูมิใจมาก
เอ้ยไอ้ขนมนี้มันดังคนที่มากินที่นี่แบบต่อแถวยาวมันน่าภูมิใจเนอะแล้วเขารู้ไหมว่าคุณเป็นคนไทย
เขารู้ค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ครับ แล้วอีท่าไหนมันประสบความสำเร็จขนาดนั้นกลับมาเป็นเชฟที่อยู่ในร้านเก๋ๆเล็กๆไม่ใหญ่นะอยู่ตรงนครปฐมกลับจากออสเตรเลียมาเพราะอะไร
อืม คือโหหนูต้องบอกว่าตอนนั้นชีวิตหนูกำลังไปได้ดีมากๆ
ครับ
ก็กำลังมีพี่อีกท่านหนึ่งที่เขากำลังจะเสนอให้หนูไปเป็น head chef อีกที่หนึ่ง
คืองานดีมากอะตอนนั้นนะ
ใช่กำลังดีเลย
ครับเพราะโควิดคลี่คลายแล้วใช่ไหมครับ
พี่คลาย
อันนี้เรากำลังพูดถึงเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วอยู่ๆก็น้องก็โทรมาบอกว่าเอ้ยแม่อยู่
ครับ
CCU นะตอนเนี้ยแม่เป็นโรคไต เราก็แบบ ไตคืออะไรวะแต่เรารู้ว่า CCU มันหนักมาก
ครับ
คือท่อเต็มปากแม่เลยค่ะ เราก็ไปดูโอ้โหไตระยะสุดท้าย นั่นหมายความว่า เราไม่รู้ว่าแม่เราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เราก็หาข้อมูลว่าคนโรคไตเป็นยังไง ก็เลยดูแบบโหคนโรคไตไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตอยู่ง่ายๆเลยค่ะคือโดยเฉพาะเรื่องอาหาร ใช่ว่าของที่มีประโยชน์ทุกอย่างเราจะกินได้ทุกอย่างมะเขือเทศคีนัวธัญพืชทั้งหลายไม่สามารถทานได้เลย กินได้แต่แบบ คือต้องถามได้ว่า อะไรที่กินได้บ้างดีกว่า เราก็เลยตัดสินใจบินกลับมาเลยเพราะเรารู้สึกว่าแม่เรามีคนเดียวอะแล้วแม่เขาอุตส่าห์ส่งเรามาไกลขนาดเนี้ย
ครับขออนุโมทนาด้วยในสิ่งที่คุณคิดผมว่าคุณคิดดีมากแล้วคิดถูก
ค่ะ
คำว่าแม่มีคนเดียว คุณแสดงออกถึงความกตัญญูกับท่านและสิ่งที่คุณทำผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวนี้ คุณผู้ชมลองคิดดูคนที่ถือว่าประสบความสำเร็จและชีวิตกำลังดีเลยมาจุดพีคเลยนะครับมีงานหลายๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียแต่กลับมาเพื่อแสดงความกตัญญูกับแม่
อืม ค่ะ
คุณกลับมาตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้าง
ก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะแต่ก็ค่อยๆดีขึ้น
แต่ผมเชื่อว่าคุณแม่ได้รับกำลังใจจากลูกสาวแบบเยอะมากอะ
ใช่ ใช
ในการที่แบบลูกสาวกลับมาที่นี่แต่กลับมาตอนแรกมาดูแลคุณแม่ก่อนยังไม่คิดจะเปิดร้าน
่ เปล่าค่ะ
เห็นบอกมีความคิดว่าอาจจะกลับไปด้วย
ไม่ค่ะคือตอนนั้นน่ะหนูก็ยังลังเลอยู่ว่าถ้าสมมติว่าหนูไปไม่ได้ดีเนี่ยกับร้านเนี้ยหนูจะกลับไปหนูคิดนะแต่ว่า
คิดอย่างนั้น
ใช่แต่ว่า
อ๋อแต่ตอนที่คุณกลับมาอยู่กับแม่เนี่ยก็คือตั้งใจไว้แล้วเพราะออกมาหมดแล้วใช่ไหมก็กลับว่าจะมาเปิดอะไรเล็กๆที่นครปฐม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่ work ก็จะกลับไปใหม่
ค่ะ
ครับ
หนูก็ plan ตั้งแต่ตอนอยู่ออสเตรเลียแล้วเพราะว่าช่วงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆหนูบินกลับได้เลยเพราะว่าตั๋วเครื่องบินหายาก
อืม อืม
หนูก็เลยแบบแล้วฉันจะทำอะไรขายดีนะจะทำอาหารฟิวชั่นหนูเคยอยู่ร้านฟิวชั่นที่เมืองนอกก็
อืม
มันก็ไม่ได้อะช่วงโควิดเราด้วยสถานที่
อือฮึ
location บ้านเรามันไม่เหมาะกับการที่จะมาเปิดร้านอาหารสไตล์ที่เราทำ
แล้วนี่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ยเขาเป็นเชฟเขาทำอะไรตรงนั้น <laughs> เยอะแยะมากมายทำไมไม่ทำงานที่กรุงเทพไปอยู่ร้านไหนก็ได้หรือทำไมไม่มาลองเปิดร้านทำร้านฟิวชั่นอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
เพราะเธออยากอยู่กับแม่ไงคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก็อยากอยู่ใกล้คุณแม่ไงก็เลยตัดสินใจมาเปิดเป็น
ร้านน้ำแข็งใส
คาเฟ่เล็กๆคุณเรียกเป็นร้านน้ำแข็งใสเลยผมยังใช้คำว่าคาเฟ่นี่คือหน้าร้านเธอร้านชื่อย้อยหย่อย
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้กับองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับโอ้ผมเจดีย์เขาใหญ่นะเป็นแบบถนนอยู่คุณอยู่ถนน
ใหญ่มาก อยู่ เรียบคลองเจดีย์บูชาค่ะ
อยู่อีกด้านหนึ่ง
ถึงก่อนองค์พระใช
ถึงก่อนอ่งค์พระแต่เดี๋ยวนี้จะบอกคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้ผมนึกถึงจังหวัดที่มีคาเฟ่เก๋ๆเยอะๆเนี่ยนครปฐมนี่มาต้นๆเลยผมเห็นมีคาเฟ่
ใช่ ก็
ถือว่าคนรู้จักเยอะมีคนมาแบบ
ใช
รี่วิวอะไรต่างๆนานาแล้วเขาบอกว่าร้านคุณเป็นร้านน้ำแข็งใสที่เจ๋งมากอ่ะ
ค่ะ
สายน้ำแข็งใสต้องไปที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ย้อยๆชื่อมาจากอะไร
ชื่อแม่ค่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
<laughs> แม่ชื่อยอยค่ะ
อ๋อคุณแม่ย้อย
แม่ย้อย
แล้วย่อยอ่ะ
ย้อยหย่อยมันพอเราเอามารวมเป็นแสลงมันก็อุ้ยย้อยหย่อยเนาะ
ก็คืออร่อยนะผมเข้าใจใช่ไห่มอุ้ยย้อยย่อยอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยใช ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาชื่อคุณแม่มาตั้งเป็นชื่อร้านด้วยเป็นมงคลมากเลยนะ
ใช่
คุณเป็นคนคิดเอง
ใช่ค่ะคือหนูอยากให้แม่เป็น
ครับ
part หนึ่งของร้านนี้เพราะว่าแม่ทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
เปิดร้านมาวันแรกเป็นไง
มัน ก็ได้อยู่ค่ะเรื่อยๆก็ไม่ได้
มาวันแรกมีเมนูอะไรบ้าง
น้ำแข็งใสธรรมดาเลยแล้วก็มีไอศครีมบัวลอยไข่เค็มกับไอศครีมมะม่วง
ครับ ซึ่งคุณทำเองหมดแน่นอนคุณเป็นเชฟ
ทำเองหมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพัฒนาของย้อยหย่อยไปไง
คือด้วยน้ำแข็งใสของหนูคุณอามอาจจะเห็นว่ามันมีการตกแต่งที่สวยเพราะฉะนั้นลูกค้าอยากมาทานที่ร้านอยู่แล้ว
ใช่อยากถ่ายรูปอยากจะอะไรอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคุณผู้ชมอร่อยด้วยช่วงหน้ามาลองทานด้วยกันไหมดูว่าย้อยหย่อยน้ำแข็งใสที่ผมบอกว่าทีเด็ดมากๆของนครปฐมเป็นอย่างไรสักครู่
ใช่
มารับประทานด้วยกันครับ